ลูกใครกันคะบอกหน่อย อันนี้มีพลอยนะคะ ไม่ใช่ลูกมีพลอยนะ แต่มีพลอยชอบเลี้ยงเด็ก <laughs> มันคือลูกมีนาค่ะ ตัวนี้ มีนาตัวนี้ มีนานี่คือแม่หมา ดูได้จากนมนมยาแล้ว แต่ส่วนมีพลอยเป็นพี่เลี้ยงค่ะ ชอบน้องมาก ชอบเลี้ยงน้องมากเลย ดูเห็นน้อง
วนไปวนมา
<laughs> เห็นน้องอยู่บนโซฟาก็อยากขึ้นไปเล่นด้วย โซฟานี่สำหรับหมานะคะ ส่วนคนนี้นั่งพื้นค่ะ คุณผู้ชม <laughs> โซฟานี่เอาไว้ให้ลูกหมานั่งนะคะ บ้านฉัน ใครเลี้ยงหมาจะเข้าใจค่ะ ว่าต้องเป็นทาสหมา อะไรที่หมามีความสุขก็ยอมนะ ส่วนแม่หมาล่ะ สิ่งที่สนใจคือกับข้าวครับกับข้าว คนกินอะไรอยู่หมาสนใจกับข้าว แต่ส่วนมีพลอยมีอ้าวล่วงแล้วว้าวว้าวว้าวขึ้นมาลูก
ตาเลยเชีย
มีพลอยชอบน้องมากเลย มีพลอยชอบเลี้ยงน้องนะคะ เอ้ยมีพลอยจะหล่น ว้าวดูดิน่ารักมากเลยเอ้ยเป็นห่วงน้องเป็นห่วงน้องดูดูดู
นะ กลัวน้องร่วงไง
เอ้ยกลัวน้องร่วงกลัวดูตัวนี้
ทำไมอะ
ดูดูดูนี่อยู่บนโซฟากลับตัวไม่ได้ แน่นอนเฝ้าน้องเลย
บังไปไหมล่ะ
บังไงกลัวน้องตกไง
อืม
มีพลอยมันรักน้องจะตาย มันกลัวน้องตกดูดิมันนอนกั้นไม่ให้น้องตก ค่อยๆเลียเลียให้น้องด้วยเลียก้นให้น้องด้วยโอ๊ยจะตกแล้ว
ไปไหม
จะตกแล้ว แม่ลุกได้นะคะลุกได้กลัวน้องตกไง มีพลอยน่ารักมาก ช่วยเลี้ยงน้องตลอดเลย ดูค่ะ แม่หมาอยู่ไหน
แม่หมาไปกินข้าวแล้ว
แม่หมาก็ห่วงกับข้าวนี่แม่หมาห่วงกับข้าว นี่แต่สู้มีพลอยไม่ได้เลย เฮ้ยมีพลอยน่ารักมากเลยช่วยเลี้ยงน้อง หนูจะไปไหนลูก ป้าเอ๋ ลูกเจ้ามีเงินหนูจะไปไหนลูก ตัวเล็กหนูจะไปไหนคะ เอาตัวนี้จะตกแล้วมีพลอยทำยังไง น้องจะตกแล้วมีพลอย เร็วเร็วเร็วช่วยน้องเร็ว ตกหมดแล้วตกหมดแล้วมีพลอย น้องตกหมดแล้วทำยังไง มัวแต่ไปดูตัวนี้ <laughs> ตัวนี้จะตกรู
กันไว้เออ
กันไว้ดูนอนกันนะกลัวน้องตกแต่สองตัวนี้ตกไปแล้วอะ ทำยังไงอะมีพลอย น่ารักมากเลยเล่นกับน้อง
เงี้ยหัวให้ดูอะ
กัดเห็บให้ด้วย
เฮ้ย กัดเห็บไม่ใช่งับจมูก
<laughs> มีพลอยรักเด็กค่ะ อ้าวน้องตกลงมาแล้วทำไงดีเอาขึ้นไหม ผ่านระบบไฮดรอลิก โอ้เลียก้นให้ก่อนเลย นี่นะไม่เคยสนใจลูกเลย จ้า เต็มเลยค่ะเต็มเลยมีพลอยมีความสุขมาก มีพลอยชอบสิ่งนี้ค่ะเล่นกับเด็กๆแล้วก็ดูหมูคอยดูดิมันคอยดูกลัวน้องตกอ่ะ <laughs> จะหันมามองตลอดเลย <laughs> มีพลอยเก่งมากเลยอ่ะ อ้าวน้องจะตกแล้วน้องจะตกแล้ว มีพลอยน้องจะตกแล้วทำไง เร็วน้องจะตกแล้วเร็วอุ๊ยแกกระโดดลงมากั้นไว้
กันไว้หรือจะไปแล้ว
กั้นไว้นี่เนี่ยเห็นไหมมานั่งรอข้างล่างกลัวน้องตกดูดิ
โอ้ นู่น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 ข้างบนจะตกแล้วนู่น
อ้าวนี่จะตกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เก่งมากเลยลูก มีพลอยน่ารักมากเลยอ้าวเนี่ยน้องจะตกแล้วเนี่ยจะตกรูนี้แล้ว มีพลอยไม่สนใจละ สนใจอาหาร ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ดูน้องนี่
ยังตัวที่จากนี้ไปก็คงได้เทพนะครับ
ดูดิเนี่ยน่ารักมากเลยมันกลัวน้องตกลงมาหมู
นะ
เนี่ยมันเลยลงมานอนรอข้างล่าง ถ้าเกิดเราแกล้งให้น้องจะตกล่ะมีพลอยจะทำยังไง
ก็จะออกมากินข้าวแล้วทีนี้
มีพลอยน้องจะตกแล้ว มีพลอย เร็ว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 น้องจะตกแล้วมีพลอย เร็ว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 ไม่สนใจห่วงของกินไปแล้ว <laughs> ตามเจ้าของไปแล้วโอ้ยหนูจะตกแล้วลูก <laughs> ตกไปแล้วว้าย โอเค บ๊ายบายพี่ๆก่อนเร็วเร็วเร็วเร็ ฉี่บนโซฟาแล้วอ่ะ นอนแล้วเหรอ
นะครับ ก็ไปอยู่ตรงนี้ ยาพิพัฒน์มาเชื่อม